ประเด็นว่าเรื่องคดีฮั้วสวครับกลายเป็นตลกร้ายในทางการเมืองของประเทศไทยขณะนี้หนึ่งในปมปัญหามีมาแล้วครับพยานไปกลับคำให้การและไปแจ้งความต่อสภ.ที่ขอนแก่นในขณะเดียวกันประธานสวก็ส่งเรื่องทำหนังสือให้สำนักงานทำหนังสือถึงกกต.ให้เรียกประชุมกรรมการกกต.เพื่อเลือกประธานกกต.คนใหม่ครับ
โอ้โหนี่การเมืองเปลี่ยน ความยุติธรรมผันแปรหรือไม่ ต้องมีหรือไม่หน่อย <laughs> โอ้นี่โอ้เป็นเรื่องที่แบบตอนนี้สวนี้ ปีกว่าๆแล้วนะฮะปีแล้วที่ตั้งแบบสอบเรื่องว่าสวคนเกี่ยวข้อง229 คนเหรอ
นี่
229 คน
คดีนี่ดูดิ
โอ้โหนี่
ผู้ที่เกี่ยวพันมีทั้งบุคคลภายนอกและบุคคลภายใน
229 แยกเป็น138 สวที่ดำรงตำแหน่งณปัจจุบันจากสว200กินไปแล้ว138จริงๆมา140 แต่พอดีมีลาออกมีเรื่องของเสียชีวิตก็เป็น138และคนนอกฮะคนนอกที่ไม่ใช่สวอีก91
ครับ
คนและใน91 คนนี้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคผู้นำจิตวิญญาณกรรมการบริหารพรรคและนักการเมืองท้องถิ่นหัวคะแนนต่างๆอดีตสส อีก91 คน
นี่ไม่นับรวมเส้นเงินที่ไปถึงกลุ่มบุคคลต่างๆอีก
1,200
1,200 กว่าคน
ครับ
DSI ได้สอบปากคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาและคนที่เกี่ยวพันผมรับทราบข้อมูลร่วม400กว่าคนครับ
400 คนนะ
400กว่าคนครับ
ครับ
ตอนนี้ในแง่ของ DSI ครับ
15 สิงหา
ตก เมื่อวันที่15 สิงหาเนี่ยคณะกรรมการคดีพิเศษรับคดีฮั้วสวเนี่ย มาเป็นคดีพิเศษจากการสมคบกันในฐานความผิดฟอกเงินของบุคคลคณะบุคคล
ครับ
ที่กระทำความผิดฐานอั้งยี่ตามมาตรา 209 ของประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับอั้งยี่และฟอกเงินคดีฮั้วสวครับ
ครับ
พี่วีเกิดขึ้นมาตั้งแต่นู้นเนี่ยดูนะ
และทั้งท่านรองภูมิธรรมและท่านทวีสอดส่องที่ทำเรื่องนี้ถูกตอนนี้อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ
ตอนนั้นเมื่อ ปลายปีบอกว่าสอบปากคำไป90ผมเช็คล่าสุดทะลุไป
ครับ 400 นะ
400 คน บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีหลักฐานประจักษ์พยานชัดเจนจากเหตุการณ์ในการเลือก มีกล้องวงจรปิด
ครับ
มีการเดินเข้าไป พูดคุยหารือ
ครับ
ทุกอย่างมีข้อมูลหมดเลย
ใช้
มี
AI เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่เส้นเงินพัวพันกันไป
ในการตรวจสอบ
1,200 กว่าคน
1,200 คนจากข้อมูลสืบสวนพบว่ามีผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 45 จังหวัด
นี่ดูสิครับคดีฮั้วสวอันนี้ที่อยู่ในมือ DSI
ครับ
และคดีฮั้วสวที่อยู่ในมือกกต.ก็มีอีกแต่ตอนนี้กกต.เหมือนไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวครับ กกต.บอกว่าตามไทม์ไลน์นู้นกว่าจะลงมติกันน่ะ เป็นมีนาคม 2569 ครับ
ตามพี่โอนิดนะ
คดีไต่สวนไปแล้ว
พี่โอตามนิดนะ คนทั้งประเทศเนี่ย เขารู้ไหมว่ามีฮั้วสว
คนทั้งประเทศพูดคุยกัน
เขารู้ไหม
ไม่เว้นแม้กระทั่งสภากาแฟตามตลาด
ว่าสวชุดนี้
หัว
น่าจะมีฮั้ว
น่าจะมีหัว
คนที่ไม่รู้คือใครครับ
กกต.จนบัดป่านนี้ยังทำไม่ได้ตั้งกรรมการสอบอยู่มาแล้ว2 ชุดชุดหนึ่งคือ สืบสวนไต่ อีกชุดหนึ่งวินิจฉัยชี้ขาด ตอนนี้อยู่ในมือวินิจฉัยชี้ขาดมีเวลา90 วัน
ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความอยุติธรรมครับ จำไว้เลยครับ
แล้ว ชี้ขาดสรุปผลยังไงต้องส่งไปถึงมือของ กกต.ชุดใหญ่ให้วินิจฉัยในขั้นตอนสุดท้าย
โอ้โห
ชุดใหญ่มีเวลาวินิจฉัยถ้าผมจำไม่ผิดไม่จำไม่ได้ว่า60 หรือ 90 วัน
แต่เขาบอกว่าถ้าเดินตามขั้นตอนนี้และมีระยะเวลาที่สามารถ delay tactic ได้ แบบ delay tactic ทางเวลาได้เนี่ย จะตรวจสอบตามอำนาจไปนะกว่าจะเสร็จก็ 17 มีนา 2569 ครับ
โน่นแหละครับถึงจะรู้ว่าตกลงกกต.ชุดใหญ่น่ะ
ครับ
จะว่ายังไงจะส่งให้ศาลวินิจฉัยในคดีฮั้วสวหรือไม่ ถึงตอนนั้นสวที่ยืดออกไปเนี่ยสบายบือสะดือจุนไปแล้ว
<laughs> มันมาจากไหนเสด็จจุดเนี่ย <laughs> ตอนนี้มาดูที่ว่าที่ออกหมายเรียกพยานมาเนี่ย เท่าไหร่แล้ว พยานคดีฮั้วสวอยู่ใน ส่วนใหญ่5จังหวัดอีสาน อยู่ใน5จังหวัดอีสานนะ DSI ออกหมายเรียกพยานทั้งสิ้นเมื่อกี้พี่บอก400ได้ไหม
ใช่
อันนี้ข้อมูล
อันนี้จะเฉพาะตัว5จังหวัดนี้
5 จังหวัด72นะเข้าพบพนักงานสอบสวนให้การเพียง18ครับ ถือเรียกว่ามีความกระด้างกระเดื่อง <laughs> ไม่ใช่กลองนะมีความกระด้างกระเดื่องในการให้ความร่วมมือในการเป็นพยาน มีการออกหมายเรียกที่ไหนบ้างใน4 จังหวัด5จังหวัดที่ไหนมากสุด
บุรีรัมย์ 24 ราย
บุรีรัมย์24 รายตรงนั้นไม่สำคัญเท่าต่อไปนี้ฮะ บุรีรัมย์24 ราย ทั้ง24 รายไม่มีพยานรายใด เข้าพบพนักงานสอบสวนเลย
จะได้ นครราชสีมา2 ราย
โคราช 2 ราย
ไปพบพนักงานสอบสวนครบ
ครบเลยสองรายไปครบเลย
ชัยภูมิ4รายขอเลื่อนไป
เสภูมิ4 รายเนี่ยฐานที่มั่นเนี่ยทำนายเลย4 รายนี้เลื่อนยาวอะ
อุบลราชธานี10รายมาพบ5ราย อำนาจเจริญ32รายมาให้ปากคำ
11 ราย
11รายครับ
อำนาจเจริญฐานที่มั่นใครนะสสรด้วยใช่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่โอ้โหนี่
นั่นแหละ พื้นที่หลักนี่คดีฮั้วสวในมือของ DSI
480 ราย
ดูสิครับ
ครับ
ว่าปัญหาเรื่องฮั้วสวมันมีตลกร้ายกว่านี้อีก
อะไรอีก
ตลกร้ายกว่านี้อีก นี่ถ้าดูไทม์ไลน์เราจะเห็นเลย กกต.ประกาศรับรองสวเมื่อ10 กรกฎาคม 2567 ครับ
นี่ ปีกว่าแล้ว
ตอนนั้นเลขาธิการกกต.บอกว่า รับรองไปก่อนแล้วตามสอยภายหลัง
แล้วภายใน1 ปีแต่ว่าตอนนี้เกินปีแล้ว
ตอนนี้เกินปีแล้ว
เกินปีละ
ยังสอยไม่ได้ครับ ต่อมาคณะ
ให้ก็มีเดี๋ยวก่อน
สืบสวนไต่สวน
เขาสอยได้คนหนึ่งนะ ที่ได้อันดับหนึ่งที่ได้อันดับหนึ่งไงนะ
ใช่หมอ
หมอ
คณะที่26ของกกต.แจ้งข้อกล่าวหาสวทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ
136 คน เข้าข่ายฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 113 และภายหลังการเลือกสวเนี่ยนับตั้งแต่วันที่27มาเนี่ยกกต.กำหนดว่าไทม์ไลน์นะ จะพิจารณาเรื่องนี้ตามขั้นตอนเสร็จ ราว 17 มีนาคม 2569 รอกันอีกนิดนึง
นั่นไง
ลักแล้วรอกันหน่อยครับ ในขณะที่คดีสวในมือ DSI เดินไปนั้น มาดูนี่ครับ มีหนังสือออกจากวุฒิสภา โดย เลขาธิการวุฒิสภา
ครับ
ทำหนังสือลงวันที่ 7 พฤศจิกายน ส่งไปถึงไหนถึงเลขาธิการกลต.ในหนังสือจับความได้ว่า
กกต.
ขอให้ คณะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้พิจารณาดำเนินการจัดให้บุคคลที่ได้รับความเห็นชอบทาง ให้ดำรงตำแหน่งเป็นกกต.ตามมาตรา 13 มาตรา 12 วรรค 7 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันจำนวน2รายคือคุณ อนันต์สุวรรณรัตน์และคุณณรงค์ หลักร้อย เข้าร่วมประชุมกับกรรมการกกต.ซึ่งยังไม่พ้นตำแหน่ง เพื่อเลือกกันเองคนใดคนหนึ่งให้เป็นประธานกกต.
คนได้คนหนึ่งมันถึงสองคน
แล้วแจ้งผลให้ประธานวุฒิสภาทราบ
โอ้โหนี่ขาใหญ่อันนี้นี่เริ่มนั่นนะ
นี่
ใหญ่นะเนี่ยขาก็ คือสวชุดนี้ใหญ่มากนะสั่งองค์กรอิสระเลยเหรอ
คือ นี่ไง
ครับ
ตลกร้ายไหมล่ะ
ครับ
ปกติ ต้องแจ้งไปว่า บัดนี้กกต.ได้เลือก
ครับ
วุฒิสภาได้เลือกกกต.เพิ่มอีก2ท่านจำนวน ที่มีถือว่าครบองค์ให้ไปเลือกประธานกัน
ดำเนินการเองตามระเบียบ
จบ ไม่ต้องไปสั่งว่าให้2คนนี้เข้าร่วมประชุมด้วย
อ๋อ
เพราะมันเป็นแนวทางการทำงานของ
คำถาม
กกต.ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบว่าการได้มาซึ่งสวถูกต้องไหม
ใช่ไหม
เขาฮือฮากันมากพี่วี
นี่ เรื่องนี้ใช่ไหมนี่กกต.เป็นองค์กรอิสระไหม
ตรงผมว่า
ขึ้น
องค์กรที่ไม่อิสระแล้ว
นี่รู้เหมือนว่า กกต.ชุดนี้ขึ้นตรงกับสว โดยตรงถึงแม้สวจะเป็นคนแบบ
นี่
แต่งตั้งนะตรวจสอบคุณสมบัติแล้วว่าไหมแต่ไม่ใช่ขึ้นตรงนะไม่ใช่หน้าที่ของสวจะไปสั่งเขานะ
ใช่ ขณะเดียวกันพยานอีกฝั่งหนึ่งที่เคยเป็นพยานและ
ครับ
บอกกล่าวว่ามีพรรคการเมืองเข้าไปเกี่ยวพันกับการเลือกสว ไปกลับคำพยาน ในชั้นพนักงานสอบสวนครับ DSI เนี่ย ต้องไปสอบเลยว่ากรณีพยานคดีฮั้วขอกลับคำให้การเนี่ยเป็นยังไงเพราะในหนึ่งในนั้นใน5ข้อเขาบอกว่าเขาถูกข่มขู่
อ้างข่มขู่
ในการให้การ และไปพาดพิงถึงพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองครับ
เปิดบันทึกถึงอธิบดี DSI ขอกลับคำให้การคดีกล่าวหาฮั้วสวคนที่ส่งเนี่ย เป็นอดีตสสพรรคภูมิใจไทย
ใช่
ที่ขอนแก่น นะเหตุเพราะคำให้การคราวก่อนสมัยรัฐบาลนุช
อืม อืม
รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย เกิดจากผู้มีอำนาจ ขีดเส้นใต้ครับไอ้นี้ต้องหายได้นะไม่ใช่คุณอยู่ๆมาบอกกลับคำแล้วอ้างลอยๆผู้มีอำนาจต้องมีหลักฐานนะ ขู่บังคับ คนใน คนให้คนภูมิใจไทยยันว่าคนภูมิใจไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องว่าจ้างให้ฮั้วเลือกสว
นี่
คือให้กลับว่าภูมิใจไทยไม่เกี่ยว
เขาเรียกลมหวน
<laughs> การเมืองเปลี่ยน
การเมืองเปลี่ยน หนึ่งใน
ครับ
5ข้อเนี่ยผมสกัดออกมานะหนึ่ง เป็นสมาชิกภูมิใจไทย มีความขัดแย้งกับพรรค อ้างว่าตอนนั้น
อ้างว่า
สองยืนยันได้เลย ว่ารัฐบาลมีแผนจะใช้ DSI และกระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นเครื่องมือทำลายล้างพรรคการเมืองนี่กลับคำให้การ
มาเขียนนี้ถ้าครั้งก่อนก็คือบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยง
มีส่วนเกี่ยวข้องยืมเชื่อมโยง
ไอ้นี้บอกว่าอ๋อใช้องค์กรเหล่านี้ทำลายล้าง
กลับคำให้การต่อมายืนยัน ว่าให้การตามความจริงไม่มีบุคคลใดกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
สั้นๆคือตอนนี้คือ บุคลากรผู้บริหารของพรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวข้อง
ไม่มีการจัดทำโพยไว้โพย ฮั้วตามที่เคยให้การไปก่อน
ครับ
ยืนยันว่าเกิดการแทรกแซงจากหน่วยงานของรัฐ
ครับ
และใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
สุดท้าย ในข้อสุดท้ายเมื่อมีรัฐบาลใหม่เขาทิ้งอย่างนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกในความปลอดภัย
ครับ
ในเนื่องจากกลุ่มที่สมรู้ร่วมคิดเนี่ยที่มาบีบบังคับขู่เข็นไม่อยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่า
ดูดิ
คนที่กลับคำเนี่ยแถวนั้นเขาก็เป็นเจ้าพ่อพอสมควรนะ
ดู
<laughs> เขายังกลัวใครอีก คนอื่นน่าจะกลัวเขาไหมฮะ
นักข่าวถามคุณทวีสอดส่อง คุณทวีบอกว่าเรื่องนี้การกลับคำให้การโน่นต้องไปถาม DSI นู่น DSI จะรู้แต่ในการสอบเนี่ยไม่มี DSI คนเดียวนะ มีอัยการอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นกระบวนการสอบแต่ละคราวถ้าข่มขู่อัยคณะอัยการก็ต้องรู้
ใช่ไหม
เพราะตัวเองก็ร่วมทำสำนวนกับ DSI ครับ
ใช่ไหม
คดีฮั้วสวกำลัง go so big พี่วี
<laughs>
go so big ขนาดไหน ขนาดว่าปัจจุบันเนี่ย นะครับ นี่ อดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนเหมือนกัน
ครับ
นายตำรวจออกมายืนยันว่า เมื่อไหร่ก็ตามถ้าถูกกลับคำให้การของพยานจากการข่มขู่เนี่ย
โอ้นี่ โอ้
เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่และนานๆเกิดเหตุสักทีหนึ่ง
นี่เขาบอกอันนี้ตัวอย่างนะกรณีการกลับคำให้การของพยานเนี่ยในชั้นสอบสวนเนี่ยเป็นเรื่องที่น้อยมากๆตั้งแต่ผมสอบมาเนี่ยก็มีพนักงานสอบสวนเก่าไง
นี่เป็นอดีตหัวหน้าของ รัฐมนตรียุติธรรมใช่ไหม
ก็ถูกไงตั้งแต่ผมสอบสวนมาเนี่ยหากพยานกลับคำเนี่ยน้อยมากในกระบวนการสอบสวนของตำรวจเพราะต้องหาพยานหลักฐานทุกอย่างให้ได้ชัดเจน แต่ถ้าไปเอาพยานมาสอบให้เข้าประเด็นเนี่ยกับปัญหาที่ตัวเองตั้งขึ้นเนี่ยเขาสามารถกลับคำได้ เขาอาจจะบอกว่าถูกข่มขู่ก็เป็นเรื่องของตัวพยานนั้นๆ